ตัวอย่างที่ 8 นะครับ จงหา dy by dx เมื่อ y เท่ากับเศษ1ส่วน x บวก1คูณ 2x ลบ x กำลัง2นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันของเรานะครับเป็นฟังก์ชันผลคูณนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้สูตรอนุพันธ์ฟังก์ชันผลคูณนะครับ นั่นก็คือ y prime นะหรือ dy by dx นะครับ เหมือนกันเนาะผมเขียนแบบนี้ง่ายดีนะครับ y prime นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ diff ตัวหน้า ตัวหน้าก็คือเศษ1ส่วน x บวก1นี้นะครับ คูณตัวหลังก็คือ 2x ลบ x กำลัง2นะครับ แล้วก็บวกตัวหน้าเศษ1ส่วน x บวก1แล้วก็คูณ diff หลัง ก็คืออนุพันธ์ของ 2x ลบ x กำลัง2นะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้อง diff 2ตัวนี้นะและท้ายที่สุดก็จัดเทอมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะอนุพันธ์ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดเลขนิดหนึ่งจะได้ไม่ต้องเขียนยาวนะครับลองมาดูเฉพาะอนุพันธ์ของตัวนี้ diff นะครับ diff ตัวนี้ diff เศษ1ส่วน x บวก1นะครับ ถ้าอยากให้ง่ายนะครับ ตัวที่เป็นเศษ1ส่วน x แบบนี้ทำให้เป็น x ยกกำลังลบ1นะครับ จะง่ายขึ้น แต่ถ้าบางคนคล่องแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนมองภาพไม่ออกก็เปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าอนุพันธ์ของ x ยกกำลัง n เห็นไหมมันจะมีค่าเท่ากับลบ1ในกรณีนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 1x ยกกำลังลบ2เห็นไหม diff เลข1ได้0นะครับ diff เลข1ได้0ตัวนี้สูตรของมันก็คือ diff x ยกกำลัง n ได้ n x ยกกำลัง n ลบ1ใช่ไหมลบ1ตัวนี้ก็กลายเป็นลบ2นะครับ และลบ1ตรงนี้พอ diff เสร็จแล้วก็เอามาไว้ข้างหน้านะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้า diff ออกมาแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน x กำลัง2เห็นไหมเพราะว่า x ยกกำลังลบ2มันคือเศษ1ส่วน x ยกกำลัง2นะครับ ดังนั้น diff ตัวนี้นะครับ diff ตัวนี้ก็จะได้ลบเศษ1ส่วน x กำลัง2นะครับ คูณตัวหลังนี้ก็คือ 2x ลบ x กำลัง2แล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน x บวก1นะครับ ตัวนี้ diff ออกมา2ตัวนี้ลบกัน diff ทีละตัวนะครับ diff 2x ได้2 diff ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x นะครับ จริงๆในห้องสอบถ้าตอบแค่นี้ก็น่าจะได้เต็มละนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะจัดเทอมนะครับให้คำตอบมันเหมือนกับในตัวอย่างที่ 8 ในหนังสือของพวกเรานะครับ จัดเทอมนิดนึงตัวนี้คูณเข้าไปใน2เทอมนี้นะครับผมก็จะได้ลบ 2x ส่วนด้วย x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย x กำลัง2ส่วน x กำลัง2ทีนี้2ตัวนี้คูณกันนะครับคูณกันเราก็จะคูณเศษ1ส่วน x เข้าไปที่2แล้วก็เข้าไปที่ลบ 2x อีกอันหนึ่งก็จะคูณ1เข้าไปที่2แล้วก็คูณเข้าไปที่ลบ 2x นะครับ เศษ1ส่วน x คูณ2ได้2ส่วน x นะครับเศษ1ส่วน x คูณลบ2ส่วน x ก็จะได้ลบ ตัวนี้ลบ 2x นะครับเศษ1ส่วน x คูณลบ 2x ก็จะได้ลบ 2x ส่วน x แบบนี้1คูณ2ได้2แล้วก็1คูณลบ 2x ได้ลบ 2x นะครับ ตัวนี้นะครับข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น x กำลัง2ก็จะได้เป็นลบ2ส่วน x อันนี้2ตัวนี้หารกันได้1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2ส่วน x แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลบ2บวก2แล้วก็ลบ 2x นะครับ เป็นแบบนี้ สังเกตว่า2ตัวนี้ลบกันกลายเป็น0 2ตัวนี้ลบกันก็กลายเป็น0นะครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็น1ลบ 2x นั่นเองนะครับ อันนี้คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันผลคูณนะครับใช้สูตรแบบนี้ ที่เห็นผิดกันบ่อยๆที่เห็นผิดกันบ่อยๆก็คือมีฟังก์ชันมานะครับ y เท่ากับเศษ1ส่วน x บวก1ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ คูณด้วย 2x ลบ x กำลัง2แบบนี้นะครับ อ้าวอนุพันธ์ฟังก์ชันผลคูณนะครับ y prime เห็นไหมเท่ากับ diff ไอตัวนี้แล้วก็คูณด้วย diff ของไอตัวนี้ไปเลยนะครับเนี่ยหลายคนทำแบบนี้นะครับ ผิดนะผิดนะครับอันนี้ผิด เพราะว่าอะไรเพราะว่าฟังก์ชันผลคูณอนุพันธ์ของมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แต่อนุพันธ์ฟังก์ชันผลคูณคือตัวนี้ต่างหาก คือตัวนี้ ถ้าแบบนี้ถูกนะครับสูตรนี้ถูกแต่ถ้าสูตรนี้ผิดเลยนะครับ อย่าทำแบบนี้มานะจะเสียคะแนนเปล่าๆนะครับ